อ่ะกลับขึ้นเรือแล้วกลับขึ้นเรือ
เรามีปัญหาใหญ่แล้วอะ
คืออะไรคะ
เรือคว่ำ
เรือคว่ำเหรอ
เรือคว่ำ
อุ๊ยเรือคว่ำอยู่ ต้องพลิกเรือก่อน <laughs> อ้าวหายไปไหนคนนึงอ่ะช่วยด้วย หายไปไหนคนนึงอ่ะ
ทำแบบบิ๊กนี้นะแต่ให้น้องพริมอยู่ข้างหลังเพราะว่าน้องพริมปลา
จับอะไรคะ ไหน
ได้ตัวหนึ่งแล้ว
อ๋อ กินเลยกินเลยกินเลย
ห้ามกินนั่นมันคือลูกที่ป่วยสาร ใช่ไหม ห้ามกินมันมันรักมันจังเลย อันนี้เป็นแม่ น้องพริมเป็นแม่หนูจ๋าหนูเป็นพี่สาวนิตาเป็น
อุ้ยปลาเขาหนีไปแล้ว ปลาหนีไปแล้วค่ะ
น้องสาว ตาเป็นน้องสาวใช่
ปลาเขาบินไปตรงนู้นแล้วจ้า ไหนคนไหนเป็นแม่คะคนไหนเป็นแม่คะ เธอเป็นแม่เหรอจ๊ะ
ใช่
แล้วคนไหนเป็นลูกคะ
หนูเป็นลูก
หนูเป็นลูกพี่สาวเหรอลูก นี่เป็น
มา
น้องสาวเหรอคะ
พี่สาวค่ะ
พี่สาวแล้วนี่เป็นอะไรคะ
น้องสาว
น้องสาวโอเคค่ะ
แต่ไม่รู้ว่าจะทำไงดีกับลูก
คุณแม่คุณแม่ลูกคนดื้อทำไงดีอะ
เดี๋ยวแม่จะเอาไปทาลูกกับเอ๊ะ
ลูกคนดื้อหนีไปแล้วแม่
มันไม่จับ
แม่พาลูกกลับบ้านก่อน
ลูก
ลูกกลับบ้านเลยลูก ต่อไปเดี๋ยวท่าอะไรคะ
เอลซ่า
เอลซ่ามาเลยค่ะ
เห็นนมด้วย
ท่าอะไรคะ
เอลซ่า
เอลซ่ามาเลยค่ะ
แม่คะ จับบ้างหวะ
โดดพร้อมกันนะพร้อมยัง แล้วโดดเสร็จแล้วว่ายมาหาลุงโอนะ โดดสูงสูง1 2 3มาเลยนี่ตามมาเลย ว่ายมา จับลุงโอไว้จับลุงโอไว้
นิตาเป็นน้องสาวนิตา
คุณแม่นี่คุณแม่กับ พี่สาวน้องสาวทำอะไรกันคะ
กินข้าวค่ะ ข้าวค่ะ
พักกินข้าวค่ะ
คุณดูคุณแม่สิตาเป็นวง
ทุกคนหน้าตาเป็นวงหมดเลยลูก อาหารมายิ้มเลยค่ะคุณแม่คุณลูกนี่จ้า
น้องสาว
พี่ตาบอกว่าแม่เรียก
หนูเป็นพี่สาวคุณตาก็เป็นพี่สาว
หนูว่าเด็กจิ๋วด้วย
แม่
แม่เรียกหนูเด็กจิ๋วนะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
นิตาโดดก่อนชื่อท่าอะไรคะ
อยู่ว่าอย่าเพิ่ง
ท่านิตาเอาอะไรคะ
ลงไปลึกๆเลยนะ
เอาใหม่เอาใหม่
มาเลยค่ะ
หนูอย่านอนลง
เย้เก่งมากลูก อันนี้ท่าอะไรคะ ลืมบอกชื่อท่าค่ะ ลืมบอกชื่อท่าค่ะเอาใหม่เลยค่ะเอาปลาโลมาเลยค่ะเอาใหม่เลยค่ะ กระต่ายอ่ะมาเลยค่ะ
หนูอยากเรียนกับครู
น้ำนานจัง
ต่อไปเล่นที่ว่าดำหาของดีกว่าเอาไหม ดำหาของเอาไหม มาหน่อย ออกผู้จ๋าออกเร็ว นี่มาหน่อย ออก เอาใหม่ น้อยออก
หนูจะเล่นใต้น้ำ
นี่ไงอุ่นน้อยออกก่อนไงเลือกคนก่อน
มาหน่อย
คว่ำกับหงายนะ หนึ่งจะหงายหรือจะคว่ำก็ได้
ไหวไหมผู้จ๋าไหว มาน้อยออกอ่ะไม่ออกแล้วเหรอ อันนี้ตาได้เลือกครับ นี่ตาหนีเร็ว เด็กจิ๋วเขาตดใต้น้ำหนีเร็ว
ไป